พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้มาคุยถึงเรื่องพิษณุโลกบ้างนะครับ เหตุเกิดที่พิษณุโลก เหตุเกิดที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ก็คือว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ไปร้องเรียน กลุ่มนั้นก็คือคุณแน่งน้อยนะครับ ไปร้องเรียนที่ปลัดกระทรวงอะไรนะ กระทรวงที่ดูแลมหาวิทยาลัยครับผมไม่รู้กระทรวงอะไร เปลี่ยนชื่อกันไปเปลี่ยนชื่อกันมาก็จำไม่ได้ละนะแต่ก่อนก็เป็นทบวงมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ใช่แล้วเนาะก็ไปร้องเรียนนะครับ ซึ่งไปร้องเรียนคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ว่าได้เชิญบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการประชุมวิชาการในวาระครบรอบ 55 ปี ภาควิชาประวัติศาสตร์หัวข้อเขียนสังคมใหม่เขียนประวัติศาสตร์ประชาชน ลงนามโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณพิสาไวฑูรย์เกียรตินะครับ ซึ่งเป็นคณบดีคณะสังคมศาสตร์ จะจัดขึ้นในวันที่ 15 กรกฎาคม ที่อาคารปราบไตรจักร 2 มหาวิทยาลัยนเรศวรเราก็ยังไม่ถึงเนี่ยมิถุนากรกฎาเดือนหน้านี่ครับยังไม่ถึงเลยเนาะโดยพบว่ากำหนดการมีการแสดงปาฐกถานำเรื่องเขียนสังคมเขียนประวัติศาสตร์ประชาชน โดยพริษฐ์ชีวรักษ์ระบุเป็นนักวิชาการอิสระ ซึ่งนายพริษฐ์หรือเพนกวินเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นการนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎร 2563 และกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ที่เป็นผู้ที่จัดชุมนุมเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายก แล้วก็พาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์บ่อยครั้งจนมีคดีติดตัวในความผิดมาตรา 112 มากกว่า 20 คดีขณะนี้อยู่ระหว่างปล่อยตัวชั่วคราวคืนนี้นะครับคุณพริษฐ์คุณเพนกวินนี่ยังไม่ได้ถือว่าผิดนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการของศาลนะครับก็อย่าเพิ่งไปปักปำว่าเขาจะผิดในคดีพาดพิงสถาบันยังนะครับอย่างเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเฉยๆนะครับปรากฏว่าคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เชิญไปปาฐกถางานเนี่ยแหละครับ วันที่ 4 มิถุนาที่ผ่านมา มิถุนา มิถุนา ก็นี่ก็มิถุนานะ มิถุนา ของเมื่อวานนี้ครับ ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรออกคำชี้แจงเรื่องขอยกเลิกการจัดโครงการประชุมวิชาการ ในวาระครบรอบ 55 ปี ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ระบุว่าจากกรณีที่มีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างและก่อให้เกิดผลกระทบเกินกว่าเรื่องวิชาการตามที่โครงการตั้งเป้าหมายไว้ ต่อกรณีที่ภาควิชาประวัติศาสตร์จะจัดโครงการประชุมวิชาการในวาระครบรอบ 55 ปี ก็ที่ออกบาทเมื่อกี้ครับแล้วก็ย้อนกันไปอันเดียวกันแหละครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีให้นิสิตระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประวัติศาสตร์จากสถาบันต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะมน.นะครับสถาบันต่างๆ ได้นำบทความวิจัยและบทความทางวิชาการภาควิชาประวัติศาสตร์ รู้สึกเสียใจ ก็คือวัตถุประสงค์ให้นิสิตปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์จากสถาบันต่างๆนำบทความวิจัยและบทความทางวิชาการมานำเสนอครับ และภาควิชาประวัติศาสตร์รู้สึกเสียใจและเป็นกังวลต่อกรณี การจัดงานดังกล่าวที่อาจส่งผลต่อการขัดแย้งในคนจึงขอยกเลิกโครงการจึงเรียนมาเพื่อทราบ เฮ้ยอะไรวะตกลงยกเลิกโครงการนะครับไม่ใช่ยกเลิกคุณเพนกวินนะ ยกเลิกโครงการ อ้าวแล้วทำไงต่อไปล่ะ เฮ้ยผมก็ว่าไม่ค่อยโอเคนะ จริงไม่โอเคนะ คือเตรียมที่จะจัดงานแต่ไอโครงการประชุมวิชาการ ยังอยู่ไหมหรือยกเลิกไปหมดเลย อ๋อมันก็ยกเลิกง่ายๆอย่างนี้เหรอเพียงแต่ มีกระแสไม่พอใจคุณเพนกวิน เอาแล้วทำไมก็ไม่ยกเลิกการเชิญคุณเพนกวินนะ จะยกเลิกโครงการทำไมอ่ะ ผมว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณภิสาไวฑูรย์เกียรติ คณบดีคณะสังคมศาสตร์ต้องออกมาอธิบายนะครับ ว่ายกเลิกเพราะอะไรครับ คือก่อนคนที่ทำโครงการนะผมก็ ไม่คิดว่าจะเป็นคณบดีนะ ก็มีคงคนใน น่าจะในภาควิชาประวัติศาสตร์หรือเปล่า ใช่ไหม ก็คงเป็นคนทำโครงการนะครับและเป็นคน ที่จะเชิญเพนกวินมาพูดมาบรรยาย จริงๆแล้วก็มีสิทธิ์เชิญนะ คือจะเชิญใครก็ได้อะเนาะ ใช่ไหม จะเชิญพลเอกประยุทธ์มาก็ได้นะ จะเชิญแลมโบ้เสกสกลมาก็น่าจะได้นะ ก็มันอยู่ที่คนเชิญมา ก็มาบรรยายครับมันก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเปล่าวะก็ไม่รู้นะแต่ปรากฏว่า พอมีกระแส ต่อต้าน ก็เลยยกเลิกการจัดโครงการครับ อันนี้ มันเป็นยังไงครับเพราะว่าพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันที่6มิถุนายนนี้ครับจากกลุ่มคนของพี่นางน้อยเนี่ยคุณนางน้อยเนี่ย เขาจะไปยื่นหนังสือถึงอธิการบดีแต่เขาไปยื่นหนังสือถึงปลัดกระทรวงมาแล้วนะ เขาจะไปยื่นหนังสือถึงอธิการบดีในเรื่องโครงการแบบนี้ครับ แต่ปรากฏว่าก็คงไม่ต้องไปเลื่อนแล้วไปยื่นแล้วละมั้งเพราะเขายกเลิกโครงการไปแล้วครับ หรือยังต้องไปยื่นอีก เห็นเขาระดมพลเตรียมตัวกันไปแล้วนะ แล้วมันยังไงเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือมันเป็นสองประเด็นนะผมจะเรียนอย่างนี้นะ ในฐานะที่มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ที่พิษณุโลก ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า เราทำโครงการไปแล้วการทำโครงการมันต้องเขียนโครงการใช่ไหม มันต้องมีงบประมาณมีอะไรแล้วมันก็น่าจะมีการเตรียมการหรือเปล่าแต่อาจจะยังไม่เตรียมการมั้งเพราะมัน อีกตั้งเดือนหนึ่งอ่ะ อีกเดือนกว่านะ ก็คงจะไม่ได้เตรียมอะไรนะแต่ก็เขียนอะไรไปเรียบร้อยแล้ว มีวัตถุประสงค์มีอะไรเรียบร้อยปุ๊บ พอเขียนโครงการเสร็จก็เสนอ คณบดีใช่ไหมคณบดีก็นำไปเสนออธิการบดี อธิการบดีก็อนุมัติ ก็แสดงว่านี่อธิการบดีอนุมัติละเรียบร้อยแล้วให้มีโครงการแบบนี้ แต่ปรากฏว่าโครงการนี้มันไม่ได้มีการเชิญ ไปพูดอย่างเดียวนะไม่ได้เชิญคุณเพนกวินไปพูดอย่างเดียวนะ มันมีโครงการนำผลวิจัยนำ เรื่องราวต่างๆบทความทางวิชาการนะมานำเสนอด้วย แล้วมันไม่ใช่เฉพาะภาควิชาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะภาควิชาประวัติศาสตร์จากสถาบันต่างๆทั้งประเทศเลยเอามานำเสนอ อันนั้นประเด็นที่หนึ่งก็คือโครงการนี้เรียบร้อยไปหมดแล้วคงจะเตรียมการคงจะเชิญ ภาควิชาประวัติศาสตร์สถาบัน คงเชิญไปหมดทั้งประเทศแล้วแหละให้นำบทความทางวิชาการให้นำบทความวิจัย มาในงานนี้ใช่ไหมเพราะมันก็เหลืออีก ประมาณ30วัน ใช่ไหม ก็จบไปแล้ว ทุกคนเห็นดีด้วยนะ คนที่ทำโครงการไม่รู้ใคร ก็มีชื่อเพนกวินอยู่แล้วคณบดีก็เห็นว่ามีชื่อเพนกวิน ส่งไปที่อธิการบดี ท่านก็น่าจะเห็นว่ามีชื่อเพนกวินเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็จบไปอ่ะประเด็นนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรวันที่15กรกฎาคมก็คอยฟัง จริงผมอยากจะไปฟังเพนกวินพูดซะด้วยซ้ำไปถ้าดูนะอ่ะเสร็จปุ๊บกรณีที่สองคราวนี้มีการ วิพากษ์วิจารณ์มีการพูดถึงว่า ไม่สมควรที่จะเชิญเพนกวินมา ซึ่งเพนกวินเป็น ผู้ที่ เป็นกลุ่มราษฎร 2563 เป็นกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และชุมนุม อะไรทำนองนี้ก็ไม่ควรอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งก็มีคนเห็นต่างได้ เช่นกัน เห็นต่างแต่ผมก็ว่า ก็ฟังข้อเสนอ ที่กลุ่มเห็นต่างกับคุณแน่งน้อยที่จะไปเสนอให้กับอธิการบดี ท่านก็ควรที่จะ มาฟังดูว่ามันเป็นยังไง มันมีเหตุมีผลอย่างไรหรือเปล่า นะ จะยกเลิกโครงการไหม หรือว่าจะยังไงก็ต้องว่าดูในดุลพินิจของ อธิการบดีเพราะเขาจะไปยื่นหนังสือถึงอธิการบดีพรุ่งนี้นะครับวันที่6แต่ปรากฏว่าอันนี้ยกเลิกก่อนที่เขาไปยื่นหนังสือครับผมก็งงๆอยู่แสดงว่าผิดจริงหรอ แสดงว่าโครงการที่ทำนี้ไม่โอเคจริงหรอ จริงหรือเปล่า จริงเพราะต้องอธิบายเหตุผลทำไมเพนกวินมา ทำไมเอามาก็เอาเหตุผลมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวใครนะก็ดันไปเลยสิไหนๆก็จะทำโครงการนี้แล้ว หรือถ้ากลัว จริงๆนะก็ยกเลิกเพนกวินเอาคนอื่นมาแทน ใช่ไหมเอาเสก แลมโบ้เสกสกลมาแทนเอาธนากรมาแทน เอาหมอวรงค์เดชกิจวิกรมมาแทนไหม อะไรทำนองนี้ก็เปลี่ยนตัวได้แล้วก็ไปคุยกับเพนกวินเขาว่าโอเคมันไม่อย่างนี้ก็ต้องขอโทษขอโพยกันไป หรือไม่กล้ายกเลิกเพนกวิน กลัว เพนกวินเขาจะไม่ยอมเขาจะออกมาโวยวายเขาจะออกมา เรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ มันก็เลยเกิดคำว่า นี่คืองานวิชาการนะ ของมหาวิทยาลัย ระดับชั้นนำนะมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนี้ก็โอเคก็ดังโด่งดังขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ว่าก็ไม่โอเคแล้วล่ะครับ ไม่โอเคมหาวิทยาลัยนเรศวร มันก็ ต้องยึดหลักของตัวเองนะ จริงๆ ถ้าจะเอาก็ต้องดันกันไปเลยดันให้สุดๆไปเลยไม่ต้องกลัวอะไร อันนี้ก็มาล้มเลิกซะกลางคัน ผมก็ว่าจะจัดต่อหรือจะล้มเลิก ก็ไม่โอเคนะ ถ้าจัดต่อโอเคแต่ถ้าล้มเลิกนี่ไม่โอเค แน่นอนก็อยากหาคนรับผิดชอบ ก็จะหนีไม่พ้นคณบดีนะครับ เพิ่งได้รับตำแหน่งไม่นานแล้วมั้งมีการเลือกกัน นะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณพิสาไวฑูรเกียรตินะครับ ก็มาชี้แจงหน่อย ก็แล้วกัน ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ คุณแน่งน้อย กับกลุ่ม ของท่านจะเดินทางไปยื่นหนังสือ หรือเปล่า ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับ หลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยผมเปลี่ยนไปไหนคุยโม้ว่าเป็นเสื้อแดงผมไม่เคยคุยโม้เป็นเสื้อแดง นะครับแล้วผมก็ไม่เคยคุยโม้ว่าผมเป็นเสื้อแดงจ๋าเพียงแต่ผมทำกิจกรรมทางเมืองเสื้อแดงผมเป็นแกนนำ ผมจุดเทียนเรียกร้องประชาธิปไตยผมไม่ได้จุดเทียนเรียกร้องพล ดร.ทักษิณชินวัตรไม่ใช่ อย่าสับสนและหาว่าผมมา เข้าข้างพรรคก้าวไกล ก็ไม่เชิงเข้าข้างครับแต่ก็เข้าข้างนั่นแหละ จะให้เข้าข้างพรรคอะไรครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นให้พรรคก้าวไกลได้เป็น ผู้จัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมให้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมจะไปเข้าข้างใครครับจะไปเข้าข้างพลเอกประยุทธ์เหรอครับมีเสียง30กว่าเสียงนี้นะ ใช่ไหมอยากจะเข้าข้างใจจะขาดมันก็ทำไม่ได้หรอกครับ เข้าใจไหมคือแล้วอย่ามาหวังความยุติธรรมอย่ามาหวังความเป็นกลางจากผมนะผมไม่มีความเป็นกลางครับ ไม่มีความเป็นกลางโดยเด็ดขาดผมเลือกข้าง จริงไม่เคยเป็นกลางและไม่คิดว่าจะเป็นกลางด้วยผมเป็นสื่อมวลชนที่ไม่มีความเป็นกลาง ก็ประกาศไว้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมา บอกเฮ้ยไม่เป็นกลางไม่เป็นกลางเลยจะเป็นกลางทำไปพระแสงวิมานอะไรอ่ะผมก็เป็นปุถุชนธรรมดาผมยังไม่ได้ ไปสำเร็จถึงขั้นโสดาบัน ใช่ไหมหรือเป็นอรหันต์ มาจึงจะ ต้องแสดงความเป็นกลางไม่ใช่อย่างนั้นครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับก็ขอบคุณครับ ที่เข้ามาติดตามแต่ขอบคุณมากกว่านั้นก็มาซื้อน้ำหอมผม มนตาครับ เป็นน้ำหอมสายมูเตลู590 บาทนะครับค่าส่งฟรีหรือ จะบูชาพระนะครับตอนนี้ จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตนะครับท่านเป็นศิลปศาสตร์ ศิลปาจารย์แห่งชาติ ท่านก็จะทำพระพุทธรูปบูชาพระพุทธราชครับหน้าตัก 5.9 นิ้ว 9 นิ้วแล้วก็ 12 นิ้ว 5.9 นิ้วก็10,000 กว่าบาท 9 นิ้วก็ 20,000 กว่าบาท 12 นิ้วก็ 50,000 กว่าบาทเกือบ 60,000 นะครับเป็นรุ่น666 ปี ทวีโชคนะครับซึ่งในโอกาสพระพุทธราชครบ666 ปีนะครับแล้วก็งานของสกุลช่างจ่าทวี เป็นระดับต้นๆของประเทศไทยความสวยงามไม่มีทิฏฐิแล้วถ้าไปบูชาเก็บไว้ราคาขึ้น ทุกวันทุกวัน นะครับเหมือนการเล่นหุ้นเลย ทีเดียว นะครับแล้วก็มีพระ เหรียญนะครับ พระเหรียญก็290 บาทนะครับรวมค่าส่งด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับ6 เดือน 6 ปี66ครับจะทำการพิธีมหาพุทธาภิเษกพรุ่งนี้ นะครับวันนี้ ก็ถ้าจะติดต่อกับผมก็ inbox เข้ามาครับใน Facebook ดร.กฤษพล เดชวิสัย หรือ add ไลน์เข้ามาครับ เดี๋ยว ID ไลน์จะขึ้น และ ID ไลน์นั้นก็คือเบอร์โทรศัพท์ผม ถ้าสนับสนุนผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับด้าน ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับด้าน